Okay, let's go.
ใช่
แล้วก็อีกเรื่องหนึงคือ
ก็มีเสือเนาะ
อ่า
แล้วก็มี ของ Netflix ไต้หวัน
อ่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็มีที่เป็น Zomvivor
มาพร้อมกันหมดเลยทีเดียว
ตุลา3โปรเจกต์
เป็นไงบ้างอะ สมการรอคอยไหมเพราะหลายคนอยากเห็นหน้าเรา
อืม
ก็ช่วงที่ห่างไปก็ ไปทำงานนี่แหละครับแล้วก็มันก็ต้องใช้เวลาเนาะ ก็ สมการรอคอยแน่ๆครับทั้ง3โปรเจกต์นี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่ยอดเยี่ยมทั้ง3โปรเจกต์ใช่
แล้วหลังๆพี่เวียจะรับเป็นแบบงานหนังใหญ่อะไรเยอะเหมือนกันนะคะ
ซะส่วนใหญ่เพราะว่ามัน
อืม
ระยะเวลาในการทำงานมันจะสั้นลง
อ่า
ใช่เพราะ ถ้าสมัยก่อนเราทำงานก็7-8 เดือนเรื่องหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ประมาณ2-3 เดือนก็
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ
แต่ในหนึ่งปีเราจัดสรรเวลายังไงบ้างเพื่อถ่ายหนังกับทำงานกับครอบครัว
จริงๆแล้ว เราก็ รับทีละเรื่องนั่นแหละ ถ้าเป็นไปได้แล้วก็ เราก็จะพยายามจริงๆเราอยากเที่ยวตลอดเวลาแหละ ก็จะพยายามเวทกันระหว่างการทำงาน แล้วก็ให้เวลากับครอบครัว ใช่แล้วก็เที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ย
หลายคนดีใจได้เห็นพี่เวียโกนหนวดแล้ว
ใช่ครับจริงๆโตหมดแล้วนะ
เออ
พอดีวันนี้คืออยากให้มีความเข้มขึ้นก็เลย
อ่า
ติดหนวดมา
ปิดหนวดนิดนึง
อะไรเอ่ยที่โกนหนวดก็ตัดผม
ก็โปรเจกต์หนึ่งถ่ายอยู่เป็นซีรีส์ยังบอกไม่ได้ตอนนี้ก็ถ่ายอยู่เรื่องหนึ่งครับผม
อ่ะ
เสียดายนะ เสียดายนะเพราะว่าเราลากมาตั้งแต่ต้นปียังจะ
หนวดใช่ไหม
ใช่
ใช่
ก็ตอนแรกก็ นิดนึงนะแต่พออ่ะเราต้องเริ่มโปรเจกต์ใหม่แล้วซึ่งเขาต้องให้เราโกนอย่างเงี้ย ก็พอถึงเวลาแล้วก็โอเค
อืม
เพราะว่า มันคงไม่มีอะไรให้เราไว้อย่างนี้อีกแล้วนะเอาจริงเนาะ
เออเออ
เออแล้วก็หรืออาจจะมีอีกก็ไม่แน่
อ่า
ก็ ครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะผมไม่เคยไว้ยาวขนาดนี้มาก่อนก็น่าเสือน่าจะเป็น โปรเจกต์แรกเลยที่แบบไว้หนวดไว้เคราผมยาวอะไรขนาดนี้ครับ
ลูกสาวจำหน้าพ่อได้ไหม
ก็จำได้จำได้
เขาน้องน้อยหอมไหมพี่เวีย
ก็บางทีก็จะมีแบบหนวดเจ็บเจ็บเขาบอกเออโดนหนวดแล้วเจ็บเจ็บ
เออเออ
เออ
เออ
แต่พักหลังๆเขาก็ชินแล้วครับ
แล้วภรรยาดีใจไหมได้สามีหน้าใสกับ
เออ
เขาก็แซวครับเขาบอกว่าเนี่ยโปรเจกต์เสร็จแล้วโกนได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
เออ
จริงๆเขา
โกน
อยากให้มีหรือไม่มี
เขาชอบแบบไหน
ได้หมดทั้งคู่ครับ
อ่า
พี่เวียต้องวางแผนไปเที่ยวกันตลอดเลยไหมครับที่บ้าน
จริงๆอ่ะ เอาจริงนะ เที่ยวนี่คือแบบ ชอบมากเลยอะ
เออ
แต่งานก็ต้องทำ
เออ
ใช่ไหม จริงๆแล้วเราพูดถึงเรื่องอยากจะไปแบบเที่ยวอยากจะพาลูกไปเที่ยว อยากจะไป trekking อยากจะไปเดินธรรมชาติกันพูดทุกวัน
ค่ะ
ทำงานอยู่ก็พูด เพราะว่ามันเหมือนกับมันเป็นแรงผลักดันมั้งเรารู้สึกว่าเรา
เออ
มีความสุขอะเวลาเราได้แบบไปเที่ยวกับครอบครัวอะไรเงี้ย
มันต้องมีทริปทุกเดือนเลยไหมพี่เวีย
อันนี้ใกล้
ถ้าเป็นไปได้แต่ตอนนี้มันทำงานไง
อ๋อ
แต่จริงๆก็มีเวลาสัก3 วันก็บางทีก็ไปอยู่บ้านต่างจังหวัด
พี่ไปรับงานเยอะมากเตรียมตัวเป็นแบบว่า
ใช่ครับ
คุณพ่อลูกสองหรือเปล่า
ตอนนี้ยังไม่ได้คิด ครับ ตอนนี้คือแบบว่าก็เต็มที่กับ วิลิน
อืม
นะคะคุณแม่เขาก็บอกว่าพร้อมแล้ว แต่ว่าพ่อให้มาถามพี่เวียร์
ใช่
<laughs> จริงๆคุณแม่เหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยมากแล้วก็ full time เลย 24 ชั่วโมง เราก็รู้สึกว่า ให้พร้อมจริงๆ เพราะคนที่เหนื่อยที่สุดก็คือแม่ครับ
อืม
หรือว่าต้องรอให้เข้าโรงเรียนก่อนแล้วค่อยเริ่ม
ค่อยว่ากัน <laughs> รอให้ถึงตอนนี้ก่อน เพราะตอนนี้เราพยายามยื้อให้เขา อยู่กับเรา ให้นานที่สุด
อ่ะ
ก่อนเข้าโรงเรียน เพราะว่าเรารู้สึกว่า
อืม
เด็กอ่ะ ไปเรียนตอนที่แบบยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องไปเรียนอ่ะเขาก็ไม่มีความสุขหรอก
อืม
เขาน่าจะอยากเล่นมากกว่า เราก็จะคอยดูว่าเราอาจจะมี คุณแม่คุณวิกกี้ก็จะคอยดูว่ามันอาจจะมีหลักสูตรอะไรไหมที่ สามารถอยู่ที่บ้านได้แล้วพอถึงเวลาจริงๆเราก็ค่อยให้เขาไปเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ก็คืออยากให้ไปเรียนเต็ม full time มากกว่าต้องไปเรียนเตรียมเหมือนอนุบาล
อยากแบบถึงเวลาก็ค่อยไปเรียนละกัน
อ่า
ไม่ต้องแบบไปพลีไปอะไรหรอกไม่ต้องไปเตรียมไม่ต้องอะไรก็ถึงเวลาก็ค่อยเรียนก็อยู่กับพ่อแม่สอนนี่แหละ
อืม
หรือว่ามันจะทำไว้ด้วยว่าพ่อแม่ก็ต้องเตรียมใจไปด้วยลูกจะต้องไปอยู่โรงเรียน
ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นไงเนาะ
เออ
คิดภาพแล้วไหมว่าเราจะร้องไห้ฟูมฟายไหมว่าลูกไปแล้วต้องมีเกาะรั้ว
ก็คงต้องมีแหละ
ศุกลวัฒน์เกาะรั้วดูลูก
อืม
<laughs> ทั้งคู่นะพ่อแม่คุยกันแล้วเดี๋ยวเราจะไปแอบดู
โอ้ โอ้
ที่โรงเรียน
เคยสงสัยไหมเพราะว่า
สรุปคือน้องน้องไม่ร้องพ่อกับแม่นั่งร้องอยู่ในรถ
สองคนนั่งร้องกันกอดคอร้องไห้
เออ
อันนั้นถามเขาไหมว่าถ้าเขาไปโรงเรียนเขาจะยังไงเคยคุย
ยังไม่ได้คุยครับ พยายามไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังว่าเดี๋ยวต้องไปโรงเรียนนะอะไรเงี้ยเราก็แค่บอกเขาว่า เดี๋ยวเราคือคุณแม่เขาซื้อหลักสูตรซื้อหนังสือซื้ออะไรมาอะไรเงี้ย
ค่ะ
เขาก็สอนทุกวันครับ คือเรามีอะไรเราก็สอนเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคือพ่อกับแม่นี่แหละผ่านมาแล้วเรียนมาก่อนรู้ เราก็สอนสอนสอนเขา
โอเคไหม
อีกเรื่องหนึ่งค่ะพี่เวียค่ะอยากให้พี่เวียช่วยให้กำลังใจพี่ๆทหารที่ชายแดนตอนนี้นิดนึง
ตอนนี้มีอะไรครับ
ตอนนี้ที่ชายแดนนะคะที่เขาแบบมีการปะทะกันขึ้นมาอีกอยากให้พี่เวีย
อีกแล้วเหรอครับ
ช่วยให้กำลังใจพี่ๆทหารนิดนึง
ได้ครับ ครับผมก็ขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ให้กำลังใจพี่ๆทหารที่ชายแดนนะครับก็ สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับผม
โอเค
ครับ
ขอบคุณค่ะพี่เวียขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
insert ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวพี่เวีย insert แป๊บนึง
รออีกหลายคนไง
อ่ะพี่เวียชนหนวดชนหนวดตลอดนะเออไม่เออนี่ ทำหน้าแบ๊วๆตอนเข้าวงการใหม่ๆอ่ะ
เอ อ
ฮะ
เฮ้ย
เอ้ย
เข้าวงการใหม่
อ่ะพี่เวียกล้องนี้
พี่เวียศุกลวัฒน์จริงปะเนี่ย
พี่เวียกล้องนี้พี่เวียกล้องนี้นะกล้องนี้นะคะโอเค
พี่เวียขอกล้องหนูนะมาหนึ่งสองสามอีกทีครับหนึ่งสองสามโอเค
อยู่กับลูกเลยๆเออ
ได้ไหมอ่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ